รอยยศฉันมากในปักไอ้ที่
ง่ายก็แกตับมากให้กิน
ถึงกับรถเหยียบเลยอ่ะ
ไอ้ไก่เนี่ย
ครับ
ไอ้ไก่นี่เราจับไล่คลังจับจับไม่ได้ทีเดียว
อุดมสินแร่ เมืองแม่เศรษฐี ผลไม้พันธุ์ดี มีปศุสัตว์ เกจิหลวงพ่อ ใบพ้อสารพัด ดุกย่างรสจัด ทิวทัศน์รามโรม ร่อนพิบูลเป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดนครศรีธรรมราช ได้รับการจัดตั้งในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ตามพระราชบัญญัติลักษณะปกครองท้องที่ รศหนึ่งหนึ่งหก เมื่อวันที่ สิบ พฤษภา ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบ ร่อนพิบูลหมายถึงดินแดนที่มีความอุดมสมบูรณ์ด้วยสินแร่ ซึ่งเดิมทีการทำเหมืองแร่เป็นประเภทเหมืองขุดเจาะ สร้างรายได้มากมายตั้งแต่ในอดีตถึงปัจจุบัน เป็นเวลานับร้อยปี อำเภอร่อนพิบูล ยังมีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง พระแม่เศรษฐีวัดร่อนนา เป็นศูนย์รวมดวงใจ ศูนย์รวมศรัทธาของอำเภอร่อนพิบูลตั้งแต่ในอดีตถึงปัจจุบัน ผลไม้หลักของอำเภอร่อนพิบูลคือจันเทศ โดยเฉพาะลูกจันเทศ เป็นพืชเศรษฐกิจที่ปลูกมากที่สุดในอำเภอ และมีการแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ เช่น จันแช่อิ่ม ลูกจันเส้น และลูกจันสามรส เพื่อสร้างรายได้ให้กับชุมชน ยังมีผลไม้ชนิดอื่นๆ เช่น มังคุด ใบพ้อนำมาห่อขนม โดยเฉพาะขนมต้มที่นิยมทำกันในช่วงประเพณีลากเรือพระ ดุกย่างรสจัด ปลาดุกย่างเลิศรส เป็นของรับประทานที่ขึ้นชื่อ มีร้านยาวตามไหลทาง แถวแถวตำบลเสาธง ย่างใหม่ๆสดๆทุกวัน มีสองฝั่งถนน อย่าลืมแวะอุดหนุนกันนะครับ น้องโบจะพาทุกๆท่านนะครับ ไปเยือนจุดชมวิวจุดท่องเที่ยวของอำเภอร่อนพิบูลนะครับ วันนี้บายสักนิดนึงไม่ต้องขับรถเองครับพี่
ทิวทัศน์รามโรม ตั้งอยู่ตำบลร่อนพิบูล อำเภอร่อนพิบูล เป็นสถานที่ท่องเที่ยวจุดชมวิว มีน้ำตกอันสวยงามน่ารื่นรม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านนะครับ วันนี้ก็มาเจอเจอกันแล้วนะครับ กับรายการคนอวดดีกับน้องโบวี่ช่างไทยนะครับ วันนี้น้องโบจะพาเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ มารวมกันเปิดตำนานชีวประวัติของพ่อท่านแก่นวัดทุ่งหล่อ ขณะนี้น้องโบได้อยู่ภายในวัดทุ่งหล่อกันแล้วนะครับ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศภายในวัดนะครับ และก็รับฟังชีวประวัติของหลวงปู่ไปพร้อมๆกัน เชิญครับ วัดทุ่งหล่อมีเนื้อที่ยี่สิบเอ็ดไร่ตั้งอยู่หมู่ที่เจ็ดตำบลควนชุมอำเภอร่อนพิบูลจังหวัดนครศรีธรรมราช มีการเล่าสืบต่อกันมาว่าในสมัยโบราณเป็นชุมชนช่างหล่อตั้งแต่คราวสร้างพระบรมธาตุ พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นทุ่งนาและป่าดงพงไพรเต็มไปด้วยสัตว์ร้าย บ้านเรือนในอดีตจะปลูกติดกันในหมู่ญาติพี่น้องได้อุ่นใจจากบรรดาช้างและเสือ ต่อมาพระอาจารย์สังวัดเสรียงอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชได้เดินธุดงค์ผ่านมาปรากฏบำเพ็ญภาวนาบริเวณวัดร้างแห่งนี้ชาวบ้านเหลื่อมใสศรัทธาจึงได้อาราธนานิมนต์ให้ท่านมาอยู่จำพรรษาชาวบ้านได้ทำบุญ ชาวบ้านได้ช่วยกันขอนไม้ทางป่าและสร้างกุฏิให้ พออาจารย์สร้างมรณภาพลงชาวบ้านจึงได้นิมนต์พระอาจารย์แกนมาเป็นสมภารเจ้าอาวาส
ซึ่งมันเป็นทุ่งนา คนเลยไม่ใจมี
ขณะอายุได้สี่สิบสี่ปีสิบห้าพรรษา
ซึ่งซึ่งโดยโดยบริบทของท่านเกณฑ์จะเป็นปลาหม้อ
โดยได้รับการแต่งตั้งเมื่อวันที่สิบเจ็ดเมษายนปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย
เออ ทางด้านวันยาสมุนไพรและกาซึ่งเนี้ยเวลามีคนเจ็บคนไข้คนป่วย แกจะเข้าไปในป่าแป๊บเดียว พอออกมาตึงได้รากไม้นั่นได้รากไม้นี่ แล้วก็มาต้มแป๊บเดียวก็ให้
อร่อยเอาฉันมากเลยปักไอ้พี่
อืม
แต่พอท่านอะไรแกเรียกให้พี่ พี่กินไม่ได้
อ๋อเขาเขากินเลยครับ
เขากินฉันมากกัน
ซึ่งตันแกนนี่แกความศักดิ์สิทธิ์อยู่บนปลือบางอ่ะ
มันคือบนอะไรก็ได้แต่บนในสิ่งที่เป็นไปได้เออซึ่งแบบแบบผีพระอีผีแฟนของผีเอ็นเขาหนับถือพอตันเกณฑ์เขามีรูปันพอตันเกณฑ์นั่นเลยซึ่งบอกถ้าว่าเหลือข้าวอะไรแบบนี้แกคล้องไปใกล้นี้แกจะบนว่าให้ใกล้ได้มีกำไรแกจะได้ถูกโลก
อืม อืม
นั่นเลย
เออเก่งจังปาปาเคยเจอตันแกนเลยนะ
ได้ถูกโลก เคยเจอตัวจริงเลยแกจะแกเคียวคนนางรอกันเต็มพุดแน่นตึกเลยข้างนอกไม่
อืม
ซึ่งนี่ไปไปยืนนางห้าง พอเสร็จเลยแกเรียกแกวันเนี้ย มัน แกขายมากส่งให้เออแต่ว่านี่เอาข้าวปักแต่ว่าข้าวปักต่อหน้าแก
พ่อท่านแก่นรูปนี้แหละครับเป็นผู้ที่สร้างชื่อเสียงให้กับชุมชนบ้านทุ่งหล่อด้วยพระเวทวิทยาคมอันแก่กล้าของพ่อฐานนะครับ พ่อฐานสามารถลงไปอาบน้ำในกาได้นะครับและสามารถเดินลงบนผิวน้ำได้นะครับเรื่องเล่าชีวประวัติของพ่อฐานเป็นมายังไงเดี๋ยวไปฟังพร้อมๆกันครับ
พ่อท่านสั่งสมภารสั่งวัดหัวลุงปรมาจารย์ใหญ่รูปสำคัญของอำเภอร่อนพิบูลสมภารสั่งเป็นยอดเกจิอาจารย์ที่เลื่องลือชื่อมาช้านาน เหรียญรูปเหมือนวัตถุมงคลถึงแม้ไม่ทันฐานแต่ก็ได้รับความนิยมมีประสบการณ์อภินิหารมากมาย โดยเฉพาะทางคงกระพันมหาอุดเป็นเหรียญตายที่แพงที่สุดในภาคใต้ อภิญญาความศักดิ์สิทธิ์เรื่องราวโบราณสมัยอดีตฐานสมภารจะสร้างศาลาการเปลี่ยนจึงได้ไปตัดไม้ตะเคียนใหญ่ในป่าถอนซุงถอนนี้มีขนาดใหญ่มากเกณฑ์คนเกณฑ์ช้างมาช่วยกันลากแต่ก็ไม่อาจจะเคลื่อนกลับไปยังวัดได้ พ่อฐานจึงให้กลับไปพักผ่อนกันก่อน พ่อรุ่งเช้าปรากฏว่าถอนซุงขนาดใหญ่มาอยู่ภายในวัดได้อย่างอัศจรรย์ เล่ากันว่าพ่อฐานเป็นผู้ที่นำผ้าโดยการนั่งบนถอนซุงแล้วชายไม้พายพายกลับบนบกประดุจแผ่นดินเป็นแผ่นน้ำเส้นทางรอยถอนซุงกลายมาเป็นทางเดินหรือแม้แต่พวกคนเลี้ยงช้างนำช้างมาล่ามในวัดตกเย็นก็หุงข้าวโดยการนำถอนไม้มาซับพอซับไม้ลงไตหลักลังไม้ซาลาในวัดจะให้ไปกลายเป็นไม้ฟืนสมภารสั่งสาบก็เลยสั่งช้อนโดยการเอาพลอกมาครอบช้างไว้ ห้าเท่าใดก็ห้าไม่พบเลยมาเรียนถ้ำพอฐานเลยอบรมไปพักหนึ่งจากนั้นก็เปิดกะลาออกก็ได้พบช้างดังเดิม สมภารสั่งมีลูกศิษย์ที่มีชื่อเสียงไล่รูปเช่นพ่อฐานเดชวัดควนเกยพ่อฐานเดชรูปนี้ทรงอภิญญามรณภาพในฐานังสมาธิจากนั้นลูกศิษย์ก็ได้โบกปูนหุ้มห่อร่างของฐานวาย พ่อฐานคลิงวัดทะลุงทอง พ่อฐานแซงวัดในเตา พ่อฐานแซงรูปนี้เดินกลางฝนไม่เปียก พ่อฐานเมืองวัดปากบางถาพญา พ่อฐานสร้างวัดดอนตรอได้รับการเรียนวิชาไส้เอวพ่อฐานสร้างวัดเทพมงคล พ่อฐานสร้างรูปนี้เป็นผู้ที่สร้างเรียนพ่อฐานสร้างรุ่นสอง พ่อฐานมึกวัดคีรีกัน พ่อฐานมึกเป็นสหธรรมิกกับสมภารสร้างและก็ได้เรียนรู้สรรพวิชาต่อจากพ่อฐานสร้างด้วย เรียนของพ่อฐานมึกเป็นเรียนหนึ่งในเบญจภาคีของนครศรีธรรมราชที่ห้ายากและมีประสบการณ์มากมายเหลือเกิน พ่อท่านทัดและพ่อท่านเกลียง พ่อท่านผูวัดเทพนมเชือดพ่อท่านเปลี่ยนวัดสมควร พ่อท่านเปลี่ยนรูปนี้ซบไม่หนาวไม่เปื่อยเช่นกันนะครับ ตาล่วงสุกวัดควรเทียและอีกมากมาย สิทธิรูปสำคัญที่ผมจะนำมาเล่าใน อี พี นี้คือพ่อท่านแก่นเชื่อกันว่าฐานสำเร็จอภิญญาสามารถแสดงปาฏิหาริย์ทรงน้ำในกาได้บางครั้งก็ลงไปอยู่ในขันน้ำมนต์ ในช่วงฤดูฝนหน้าน้ำท่านเคยเดินบนผิวน้ำชาวบ้านได้พบเห็นจึงเกิดความเหลื่อมใสศรัทธาและเกิดความยำเกรงในพ่อท่านเป็นอย่างมาก
เด็กไม่บาย ลูกคาย ซึ่งก็ว่าพี่ข้าว ไปช่องสามหม้อไปไป ไปแก่ข้าง วัดตาปูก็ว่าพี่ข้าวก็ ก็บีบตรงโน้มั่งบีบตรงนี้มั่งลูกก็มันรอง ไอเราเว้นดูลูกเลิกเลิกเลิกก้าวไปถึงไปรบกับหม้อเลิกเลิกเลิกไม่ลองทำไหนกลับบ้าน หม้อว่าก็ไม่ทำให้เลยวะบอกไม่ทำให้ก็ไม่ปลื้อ ก็เราไปอาจารย์เกณฑ์ว่า ก็ไปกับหมอยิง ไปลงท่านี่ถุงล่อ พอแต่แต่ก่อนนี่ไปอัน ไปตามไปตามหน้าปองก่อน หน้าปองเป็นคนการรถกล้วย หน้าตีแกนทื่อตรงวิ่งนำหน้ารถกล้วย
ครับ
อยู่แกเนี่ยท่านี่ก่อนเวลาทับเป็นตูนแกเพราะแกเป็น ลูกเบ้าของตันเกณฑ์
อ๋อ
ลูกชายของตันเกณฑ์หน้าปอง ตึงแกว่าน้องแกเป็นคนการอยู่ท่านี่ตุงล่อ ชื่ออะไรเดี๋ยวเดี๋ยว จำไม่ได้คนน้องน้องชายแก ก็ไปลงแก แกแกตุงล่อเลยลงก็ตึงก็ วานแกอยู่ตา ตาปลาตก ตาปลาตกกงตานี่ตุงล่อ ตาตกเราก็ข้ามรางมา แกอยู่บ้านแกไม่ได้อยู่วัดตอนตอนนั้นแกค่ายแกเป็นมีแผลที่หน้าอกตักแผลเราอะ ตึงไปตึงไอ้แกเล่ เมียนก้าวไปผมไม่ได้ก้าวผมยืนอยู่ตานอก ตึงเมียนก้าวไป ซึ่งแกท่ามมามาเลย ตึงกับมันว่าเขาว่าเด็กกันพี่ข้าวมาให้ตาเล่ แกตึงเล่แกว่าไม่ใช่พี่ข้าวนี่ เด็กมันลืมเศร้าแล้วอายุที่ป้ากวบแล้วมัน กุ้งเลือดมันนี่มาแล้วปะ ตึงเมียว่าในในก็มาฐานเร็วให้ฐานทำ ไอ้มากให้เกี้ยวแกว่าเกี้ยวก็มันปากเปื่อยเอาเลยเด็กกันแกว่านะปากมันเจ็บปากเลยเพราะว่าปูนี่กัด โมยิ่งว่ามาพื้นไม่ทำสักกิจฐานทำ ก็แกเป่าน้ำมนต์นายได้ง่ายก็แกทำมากให้กิน ก็ปากป่าบวมบวมสักกิจนั่นแหละปากบวมบวม กลับไปสามวัน ก็มาได้เรียม
พ่อท่านแก่นเกิดเมื่อวันเสาร์ที่ห้าเมษายนปีพศสองพันสี่ ร้อยสี่สิบเก้า ตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนห้าปีจอ เป็นบุตรของนายทัพนางเนียวทองชุ่ม ท่านเกิดเมื่อวันเสาร์ห้าจึงมีความคลั่งในตัวเพราะท่านมีความรู้ทางด้านหมอยาสมุนไพรตั้งแต่วัยหนุ่มทำงานอยู่ในเมืองแหร่ เพื่อนๆต่างให้ความนับถือในน้ำใจและนับถือในความเป็นผู้รู้ทางด้านการรักษาคน โดยเฉพาะเรื่องการต่อกระดูกโรคต่างๆและการทำคลอดตอนเป็นพระท่านยังเคยทำคลอดด้วยตัวของท่านเองด้วย
ผมจะเล่าเรื่องพ่อท่านแก่นที่ว่าเคยรับฟังมาตอนสมัยเด็กๆกันนะผมยังเด็กอยู่กับประมาณตอนนั้นสักอายุก็ สิบว่าปีนะถึงกับแม่ก็ ค่ายข้องในลาดที่เขายุ่มทองนะลาดเขายุ่มทองแม่ค่ายมู่ถึงก็อยู่ติดกับปานูนะปานูแกก็อยู่ที่ชายเขานะแกเป็นเมียของหลุงมุ่นนะนะ แกก็ค่ายพวกปลาปลากิมปลาไรแบบนั้นเลย ซึ่งกา เอดเอดมันเกิดคือว่าตอนนั้นนั้นมีลูกแกชื่อแดง แดงกันมัน มันกับรุ่นราวคราวเดียวกันเลยกับผมมันนะ มันก็ ไปกับรถตุกดิน ไปกับรถตุกดินซึ่งกามันอยู่ถ่ายรถนะนะอยู่ถ่ายรถ ถ่ายรถเลยซึ่งกามันไม่รู้อีถาน้อยมันถูกพลัดลงมาจากรถนั่นเนี่ยรถลูกโลรถลูกโลที่ถูกดินซึ่งการถเหยียบเลยอ่ะเหยียบเหยียบมันไปเลยเหยียบเหยียบที่พุ่งกันนะ ซึ่งกา ก็นึกว่ามันนี่ปั่นปลื้อแล้วแหละแต่ว่ามันกลับไม่เป็นเรื่องเดียวเลยแต่ว่าในข้อมันนั่นนะ เออปานูก็บอกว่ามันกาแกไอ้แคว้นอยู่เลี้ยนพอทานแกนรุ่นเล็กรุ่นเดียวนี่
พ่อฐานเป็นคนที่มีอัธยาศัยเมตตาอารีมาตั้งแต่วัยหนุ่มพออายุครบบวชฐานจึงได้อุปสมบทที่วัดหัวลุงโดยมีพระครูอัตธรรมรสพ่อฐานสั่งเป็นพระอุปัชฌาย์ได้รับฉายาว่าธรรมสาโร ก็ได้เรียนศึกษาพระธรรมวินัยฝึกกรรมฐานจากสมภารสั่ง
ไอ้ไก่เนี่ยหรือว่าเขาเรียกไอ้ไก่ไอ้ไก่เสื้อไก่กูฟาง ตอนนั้นผมเป็น อ่าวันหน้าชอปอชุดราเมศ วันนั้นชุดราเมศนะตอนนั้นอยู่เมือง อยู่เมืองนะซึ่งไอ้ไก่นี่จะเป็นโจรแบบ ปล้นไอ้เมคามั่งขึ้นบานได้ก็มั่งกูฟางนี่คือมันตลอด ไอ้ไก่เนี่ย
อืม ครับ
ไอ้ไก่นี่เราจับไล่คลังจับจับไม่ได้ทีเดียว พอเราข้าวมันให้พอมันเราโน่น มันเที่ยวพลาดพลาดอยู่เรืออยู่พันเนี่ย
ไม่เจอ
ไม่เจอมันแค่คลาดไอ้ไก่นะ อ่าที่จำได้อ่ะวันนั้นผมไปดักกับลูกน้องคนหนึ่งดักที่ซอยพี่ดิบนี่แหละ ดับกาวอ่ะเอาไว้ไม่ได้อ่ะ
อืม
<laughs> นะ
ครับ
มันก็ยังไม่ออกมาแล้วจริงๆมันปกติตีสามตีสี่นี่มันต้องกลับทุกคืน
อืม
แล้วก็คืนนั้นมันก็ยังไม่กลับนะต้องลงมันก็แคล้วคลาดจนครั้งสุดท้ายเนี่ยเราเจอตัวมัน เจอตัวมันใช่ไหมพอเจอตัวครั้งสุดท้ายครั้งนั้นเนี่ยเราเจอตัวมันแล้วมันโดดลงข้างหลัง พอโดดลงข้างหลังเสร็จพอในชุมชนกูฟ้างเนี่ยมันจะมีพื้นหลัง ถึงผาบอกมันเป็นสลัม
ครับ
มุดไปข้างหลังเราใช้กำลังตอนนั้นนั้นทางข้องเมืองทางข้องนอพอทั้งสี่ห้าสิบคนนะ นะ
ครับ
มีการใช้แก๊สน้ำตาได้ด้วยปรากฏว่าโอ้มันไม่ได้มันให้ตัวเรา
อืม
เออมันให้เราจนหลังจากนั้นล่ะหลังจากนั้นนั้น ก็ เราเช็คว่ามันไปอยู่ที่ปัตตาลุงที่ตาแค่ ผมเลยตามไปที่ตาแค่ คว้าวตั้งแต่ สักเก้าโมงจนว่าสี่ห้าโมงอ่ะ ถึงจะได้ตัวมันมาที่ได้ตัวจริงๆแล้วก็คือ ข้อนะ แต่ว่ามันมีอะไรดีก็คือข้อข้อบุญบารมีของพ่อฐานที่ว่าคุ้มครองมาเลยนะ
ครับ
ว่ามันทำเวรทำกรรมมามากเลย นะการไปชดใช้ครับ จนว่าเมียมันออกมาแหละเมียมันเขี่ยวเครื่องออกรถจำเมียได้ลูกน้องจำเมียได้ก็เลยตามไป ตามปรากฏมันนอนอยู่ นอนก็เลยกวาดตัวได้
อืม
กวาดตัวได้ทั้งก็เลยหนังตามมามันมันแขวกาดได้ปรากฏว่าเนี่ยมันมีกล้องได้ปะเนี่ย
กล้อง
นึกไปแต่ว่าข้องข้องผัดที่จำได้แน่นอนก็เป็นเพื่อไส้พอทันแกก็ไส้พอทันเมื่อ
อืมครับ
ครับการหลังจากนั้นก็จับตัวมันได้ตอนนั้นจอนที่จับเนี่ย มันอยู่อยู่บนเก้อ
ครับ
มันนอนอยู่แต่ว่าไม่ได้อยู่กับตัวก็ไม่ได้อยู่กับตัว
ที่จับได้เพราะว่าเครื่องรางไม่ได้อยู่กับตัวแล้ว
ไม่ได้อยู่กับตัวไม่ได้อยู่กับตัว
อืมครับ
ครับ
พอออกพรรษาที่บ้านไม่มีใครช่วยทำหน้าทำร้ายพ่อฐานจึงได้ลาสิกขาบทมาช่วยบิดามารดาและได้มีภรรยามีบุตรด้วยกัน ต่อมาภรรยาได้เสียชีวิตลงพ่อฐานจึงมาอุปสมบทอีกครั้งหนึ่งในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด โดยมีพระครูชลาการสุมนพ่อฐานเดชวัดควนเกยเป็นพระอุปัชฌาย์พ่อทันทัดพ่อทันเกลียงเป็นพระกรรมวาจาจารย์ได้รับฉายาเดิมธรรมสาโล พออุปสมบทแล้วพ่อฐานก็ได้เร่งศึกษาปริยัติธรรมและปฏิบัติควบคู่กับการศึกษาวิชาไสยศาสตร์จากพ่อทันทัดพ่อทันเกลียง พ่อทันทัดและพ่อทันเกลียงนับได้ว่าเป็นยอดเกจิอาจารย์ที่มีความศักดิ์สิทธิ์ไม่แตกต่างกันเลยครับกับสมภารสั่ง
ไอ้เสื้อหมุย
เสื้อหมุย
ครับ เสื้อหมุยนี่จริงๆแล้วตามอยู่ประมาณสักห้าปีได้ เสื้อหมุยนี่จะเป็นมือปืนระดับหนึ่งในสิบของประเทศ
ครับที่ว่าแหกคุก
ครับใช่การหลังจากที่ผมจับพวกนั้นมันก็แหกคุก
ที่แหก อืม
นะเราลอมมันนั้นไปลอมมั่วชาวรวมด้วยทหารด้วยปรากฏว่าลอมพอลอมบานมันรัวตัวมันยิงเลย ยิงทหารเนี่ยยิงเข้าเนี่ยคอเจ็บทหารเจ็บไปสองคน
อืม
การคนโดยใช้ทหารมันเป็นตอนใช้ไม่ไม่ได้
ครับ
เดี๋ยวกอมไร้เซ็ตกับมันยอมออกมาปรากฏว่าเราขับรถขนไม่มาก วันที่มันถูกจับวันนั้นมันก็ไม่ได้ปกครองเมืองกัน
ครับ
แต่ความบังเอิญที่เราคนเนี่ยได้ปืนลูกกดมั่งได้ปืนได้หมากนะอาวุธสงครามด้วยก็ได้ แต่สิ่งที่เห็นก็คือ ข้างตัวข้างที่มันนอนอะไรนะ ก็มีหลาวอะไรนะ
ครับ
ใส่อุปทานแกหลาวนี่หมาก
เพราะตอนตอนที่ว่าไส้เอวอยู่กับตัวนี่ตามจับไม่ได้
ไม่ได้ <laughs> เราเคลคลาดกันมันเคลเราเตื้อมันเคลคลาดนะ
ครับ ครับ
การพอจับได้กันทีนั้นมันมาติดคุกติดคุกก็แหกแหกเรือนจำที่ อืม วัยนุ่มสถานวัยนุ่มเนี่ย
ครับ
นะ อ่าไม่กล้าอยู่ในพื้นที่พอเรากดดันมากตอนนั้น ผมลาหลายเสื้อหมุยกับเสื้อเลี่ยมเนี่ยสองคนปีน้องเนี่ย
อืม
ลามาห้าปีหกปี จนว่าครั้งสุดท้ายมันนี่จากเนี่ยไปอยู่ชุมพรก็ไปโทษวิสามันที่ชุมพร
ครับ
กล่าวกันว่าในสมัยสงครามญี่ปุ่นได้ทิ้งระเบิดชาวบ้านได้ลบมาอยู่ภายในวัด พอฐานเกลียงจะใช้มือปัดไปปัดมาเวลามีลูกระเบิดจะลงมายังในวัด ปรากฏว่าหลังจากที่พอฐานโบกมือไปมาแล้วลูกระเบิดจะตกนอกวัดไม่เลื่อนมาภายในวัดได้อย่างอัศจรรย์ เหรียญของพ่อท่านทัดพ่อท่านเกลียงก็นับว่าเป็นยอดทางมหาอุดคงกระพันและก็มีความห้ายากด้วยครับ
ที่ผมชายของพอตันสร้างกันเนี่ยมีตะกรุดพอฐาน
อืม
ตะกรุดพอตันสร้าง แล้วก็เรียกดุนซองแล้วก็ปิดตาพอตันสร้างรุนแรง
อืม
วันนั้นผมไปจับไอ้น็อต ไอ้น็อตกับเรียไอ้น็อตกับเปียด น็อตกับเปียดในราย ขับนาทีชาวว่างตำบลกระเปียด
ครับ
อำเภอชะว่าง ตำรวจชะว่างเนี่ยเข้าไป ล้อมจับมันน่ะจริงๆถึงนั้นเป็นพื้นที่สีแดงตำบลกระเปียดนะนะ ตอนนั้น มันเป็นเหมือนว่าตำรวจจะเข้าไปลำบากสักนิด
อืม
นะ เข้าไปถึงมันก็ไอ้น็อตไอ้น็อตเนี่ยมันยิงกับเอ็มเลยช่วยเอ็มเลยยิงปั๊บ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 ยิงใส่ตำรวจชาวว่างอ่ะ มันมีไม้จับอยู่ไว้ไม่ได้ นายก็ว่าก็คือต้องต้องจับกุมมันนะ
ครับ
บอกไม่ผมผม ผมอยู่สักประมาณสัก แค่เดือนแล้วเนี่ยเวียนนะเช็คเข้าเช็คได้ของมัน จนวันสุดท้ายเนี่ย ไส้บอกว่าเออเนี่ยมันอยู่ตรงนี้กับผมเป้า ผมนอนกว้าวตั้งแต่ตีเก้า ตีเก้าจนว่าตีสองเนี่ยมันออกมา ออกมาเราแสดงตัวบอกว่ามันยิงไส้เลย
อ๋อ
ยิงไส้ก็ยิงอยู่ผมว่ายิงกันสัก สามสิบนาทีนะ ปืนสองบอกนะมันยิงไส้ผมผมอยู่ใต้ต้นยางเนี่ยผมนอนนอนอยู่ต้นยาง อยู่บนเนินนะ ก็ยิงไส้อยู่ปืนสองบอกยิงไส้ ชาวผมไปเลยที่ต้นยางอะนะ ชาวไปเลยที่ต้นยางอะต้นยางกันไปนอนเนี่ย <laughs> น้ำยางนี่ไล่ตึ๊ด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 ไอ้ตอนที่ผมแอบอยู่นะ นะ
ไม่โดน
ไม่โดน
สอง
หนึ่งสองเออใช่ นั่นแหละผมเชื่อว่าโดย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  ส่วนตัวผมนะ
ครับ
นะโดย บารมีของประธานเนี่ยทางประธานสร้างประธานแกนเนี่ยนะ ทำให้เราเขียวขาด จนมาถึงจน อายุเกษียณเนี่ยนะ
ครับ
แล้วก็มีไอ้นี่ไอ้นี่ข้อไอ้น็อตน็อตกระเปียดนะตกลงไปน็อตวันนั้นยิงเราลงมาวิซ่ามันนะมีชีวิต อ่าส่วนเรื่อง เรื่องความเขียวขลาดนะเขียวขลาดไม่ใช่เฉพาะตำรวจนะผู้ต้องหาก็เขียวขลาด
ครับ
อ่ามีอยู่เคสหนึ่งตอนนั้นผมอยู่รอนปิบูลเลย นะอซ่อจงอซ่อจงเป็นอซ่ออำเภอเนี่ย
ครับ
นะ เนี่ยที่ว่าผมนับถือประธานเกณฑ์อะไรนะ นับถือประธานเกณฑ์นับถือ อ่าตอนนั้นผมอยู่จุดสืบสืบของโรงพักโรนมาไม่ไม่เลยประมาณปีสักสามห้าสามหกอะไรตรงนั้นนะ
ครับ
อยู่สืบ ปรากฏว่าจงเนี่ยมันยิงปลัดอำเภอที่สี่แยกโรนที่รานะตรงนั้นนะ ยิงอาคาบินเนี่ย คาบินในรู้สึกว่าที่นะตายแต่มันนี่ นี่ก็มาอยู่เนี่ยมันเที่ยวอยู่ในละแวกที่ตรงล้อตรงนั้นเลย นี่ไส้กับบอกว่าเออเนี่ยจงนั่งกินข้าวอยู่ที่นั่นนะ อปโตเราข้าวมาถึงจงซูนโอ้เดี๋ยวหันนู่นละเราข้าวจงซูน ผมว่าเป็นสิบสิบครั้งนะ จงเนี่ย เป็นสิบสิบครั้ง จนว่าเช็คว่าเออมันผันปื้อว่าจงเราข้าวมันซูนเข้าใจว่าเราอาจเผื่อนโลกหรือว่านอน
นอนบนไส้นะอืม
มันเออใช่ เราเช็คไปเช็คมาว่าโอ้จงนี่คือกินข้าวข้าวคนบาทประทานเกณฑ์แน่นอนก็ได้
อ๋อ
เออผมเชื่อมันแคล้วคลาด วันนั้นบอกผมข้าวไว้ผมจำได้เนี่ยปวดตึงก้นหลุก ข้าวไปถึงโอ้จงไม่สู้เรื่องเราไปไหนเร็ว ผมนี่นับตื้อเลยผมนับตื้อเลยผมบอกประธานนะไอ้จงมันก็ทำผิดเร็ววันเบื่อก็ประธานนะมันเป็นปัจจัยกรรมที่มันทำนะ ก็ไอ้พนันแหละแล้วก็ผมขี่รถออกมา ขณะที่เก้ออกรถมาผมว่าทักไม่ถึงสองกิโลได้ไอ้จงขี่รถชวดเข้าไปลาว ขี่รถสวนเข้าไป ก็เลยไส้บอกว่านี่นี่ไอ้จงไอ้จงไอ้จงก็เลยหลายกวนแหละจับได้
อืม
จับได้ แต่ผมเชื่อว่าด้วยบารมีพ่อท่านแก่นเนี่ยจริงๆเนี่ยมันก็นับถือพ่อท่านแก่นเหมือนกัน
อืมครับ
แต่ผมต้องขอครูว่าอาจารย์ว่าเออบัดเพื่อมัน ไอ้มันเป็นชดใช้กรรมที่ว่านี่มันได้ทำไว้แล้วจริงๆแต่ว่าถ้าออกศึกกันเนี่ยเนี่ยผมจะใช้อยู่ชุดนี้ครับ นี่ชุดนี้ครับเนี่ย ที่ว่าไส้ไส้นี่เป็น เป็นนี่คือนี่คือเป็นไส้เอวพอสันเกณฑ์นะครับ
อืม
ไส้เอวพอสันเกณฑ์ นะครับ อันนี้เป็น อ่าตะกรุดพอทันสร้างนี่นี่เป็น อ่าท่าเรือของพอทันเกณฑ์
อืม
นะคืออันนี้ชุดที่ผมใช้ อ่าฝั่งนี้นี่คือ เป็น ที่ระลึก ส่วนมากจะเป็นไส้เอวพอทันเกณฑ์นะ
พุ่มแล่ๆน่าจะเป็นทันแกนล้วนๆเลย
เอ่อ ทันเกณฑ์มากๆก็เป็นกล้องไล่เสื้อ
ครับ หลายเสือ
ครับ นี่เสื้อโม
ครับ
จุดจุดนี้นี่เสื้อเสื้อโก
เสือกอครับนะ
ครับ
อืม
เสื้อโกเสื้อโม
อืม ครับเนี่ยเพราะว่าที่นำมาให้ชมนะครับเพราะว่าพ่อท่านแก่นจะมีชื่อเสียงทางด้านเชือกคาดเอวเป็นเลิศนะครับ
วัตถุมงคลของพ่อท่านแก่นนับว่าเป็นยอดเป็นที่นิยมพกพาโดยเฉพาะพวกเชื่อนักเลงนักเที่ยวและเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารประชาชนทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นพระปิดตาเหรียญลูกเหมือนและเชือกคาดเอวโดยเฉพาะเชือกคาดเอวก็มีเรื่องเล่ามากมายเหลือเกินครับ ตลอดระยะเวลาพ่อท่านแก่นจะเป็นที่พึ่งของชาวบ้านทางไกลและไกล ไม่เรียกร้องเงินทองใดๆสงเคราะห์ด้วยความเมตตามาโดยตลอดพอฐานพักผ่อนน้อยชั้นน้อยทำให้ร่างกายสุขภาพของฐานไม่ค่อยแข็งแรง บวกกับพอฐานชอบชั้นลิโพ ทำให้กระเพาะของฐานเป็นแผลและมีความเจ็บไข้ และมรณภาพลงในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าด้วยอาการสงบหลังจากพอฐานมรณภาพไปแล้วคณะกรรมการได้ตรวจสอบทรัพย์สินเงินทองปรากฏว่าพอฐานไม่มีปัจจัยของส่วนตัวเลยแม้แต่บาทเดียว
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวชีวประวัติของพ่อท่านแก่นเอาละครับวันนี้ก็ได้เวลาพอสมควรนะครับ อี พี หน้าจะมีเรื่องราวอะไรโปรดคอยติดตามสำหรับ อี พี นี้น้องโบและทีมงานขอลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
เอาละครับก่อนจะจากกันวันนี้นะครับขอขอบคุณร้านลำพูหมูกระทะที่เป็นผู้ประทำรายการถ้าเพื่อนๆเหนื่อยเรามีนักกันทีร้านลำพูหมูกระทะสาขานครศรีธรรมราชตรงข้ามหน้าห้างเซ็นทรัล บริเวณตัวอาคารตลาดนัดอังคารวัฒนนที่จอดรถสะดวกสบายบรรยากาศสบายๆวัตถุดิบไม่สดสะอาดทุกวัน มีกุ้งหมึกหมูอาหารมากมายหลายเมนูมีบุฟเฟ่ต์เครื่องดื่มฟรีไม่แพงเลยฐานอีพาลบกินเรือนกิโลละสองร้อยเก้าบาทเท่านั้นฟรีพักน้ำซุปน้ำจิ้มเปิดบริการตั้งแต่บ่ายโมงถึงสี่ทุ่มเปิดบริการทุกวันอร่อยจังเลยครับอร่อยจังเลยลำพูหมูกระทะ
ครับ
อ๋อ
อยู่ตอนนี้เกษียณแล้วก็มาทำค่ายมวยนะก็มา
อ่าชื่อชื่อขายมวย
ซ่อภูมิพัฒน์
ที่คาดไปได้น้องโบก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนอุปถัมภ์รายการ ลานลำพูหมูกระทะกันพุทธาคมและคุณไพรัตน์เพชรชำนาญไว้ณที่นี้ด้วยครับขอบคุณมากครับ